พวกเจ้าทุกคนฟังทางนี้ ฟังทางนี้พวกเจ้าทุกคน เนื่องด้วยจักรพรรดิออกัสตัสมีรับสั่งให้ทุกคน ไปสำรวจสมโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง พวกเจ้าทุกคนนั่นแหละ จงรีบไปจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็ว ไม่มีข้อยกเว้น เอาล่ะทหาร พวกเรา กลับ
เพราะว่าโยเซฟเป็นเชื้อสายกษัตริย์ดาวิด ดังนั้น โยเซฟจึงต้องกลับไปเมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียซึ่งเป็นเมืองที่กษัตริย์ดาวิดประสูติ
มารี เชื้อสายของข้ามาจากตระกูลของดาวิดแห่งเมืองเบธเลเฮม ข้าเกรงว่าเราต้อง
เราต้องออกเดินทางไปยังเมืองนั้น ท่าน ข้า และลูกน้อย จะไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของท่านด้วยกัน
เดินทางกลับไปเบธเลเฮมตอนนี้น่ะเหรอ มารี มันจะเป็นการเดินทางไกลที่ลำบากมากเลยทีเดียว ครรภ์ของเจ้าก็แก่มากแล้ว จะไม่ให้ข้ากังวลได้อย่างไรกัน
อย่ากังวลไปเลย โยเซฟ พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับพวกเรา
โยเซฟจึงได้พามารีเดินทางไปที่เบธเลเฮมทันที แต่เนื่องด้วย มารีครรภ์แก่ จวนจะคลอดเต็มที ทำให้การเดินทางล่าช้ากว่าจะถึงเบธเลเฮมก็มืดค่ำพอดี
นั่นไง มารี บ้านเกิดเมืองนอนของข้า บ้านเบธเลเฮม อีกอึดใจเดียวก็จะถึงแล้ว อดทนหน่อยนะ
ในที่สุด มารีและโยเซฟ ก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเบธเลเฮม แต่ทว่าไม่มีที่พักเหลืออยู่เลย
ท่านครับ ท่านครับ ท่านครับ
เฮ้ย ใครนะดึกดื่นป่านนี้นะเคาะอยู่ได้อุ้ย
เอ่อ ขอโทษครับ พอมีห้องพักเหลือ ให้พวกเราสองคนได้พักบ้างไหมครับ
โอ้ ขอโทษจริงๆทุกห้องเนี่ยเต็มหมดแล้ว เพราะวันนี้คนมาที่นี่นะเยอะเหลือเกินอืมแต่เอ๊ ดูแล้วเนี่ย ภรรยาของท่านเนี่ยตั้งครรภ์แล้วแก่มากเลยทีเดียวนะ หมายถึงครรภ์ภรรยาท่านนะ อืมตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว โรงแรมแถวนี้คงไม่มีที่ว่างเหลือพอสำหรับท่านแล้วล่ะนะ
ได้โปรดเถอะครับ ขอแค่ที่พักให้ภรรยาของข้า ได้พักเอนกายสักนิดก็พอ
โอ้ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย อืมข้าก็อยากจะช่วยนะ แต่ห้องเนี่ยมันเต็มจริงๆอืม อ๋อ ข้าขี้ออกละ เอางี้มา ข้ามีที่อยู่ที่หนึ่งก็ไม่เชิงที่พักหรอกนะเป็นคอกสัตว์เนี่ยอยู่ทางนู้น ถ้าเจ้าเนี่ยนะไม่รังเกียจก็ที่นั่นมีหลังคาดูอบอุ่นพอสำหรับพวกเจ้าในค่ำคืนนี้
ขอบคุณท่านมาก ที่ไหนก็ได้ ขอเพียงให้ได้ที่พักสำหรับคืนนี้ ก็เพียงพอแล้ว
เจ้าของโรงแรมจึงได้พาโยเซฟและมารีไปพักที่คอกสัตว์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นั่นมากนัก
อ่ารีบรีบกันหน่อยรีบรีบกันหน่อย อืมไม่ไกลไม่ไกล ที่นี่แหละ เป็นยังไงท่านทั้งสองพอจะอยู่กันบ้างได้ไหม อืมก็ดึกขนาดนี้แล้วเนาะ คงหาที่อื่นกันไม่ได้แล้วแหละ อืมนอนกันตรงนี้นะนะ
ขอบคุณท่านอีกครั้งจริงๆ ที่นี่ก็อบอุ่นดีเหมือนกัน แถมยังมีบรรดาสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพื่อนตั้งมากมาย คงจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับเรามากยิ่งขึ้น
แล้วเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอคลอดบุตรเป็นชาย เธอใช้ผ้าพันกายให้กับกุมารนั้นอย่างทนุถนอม แล้ววางกุมารไว้ในรางหญ้า และเธอก็ตั้งชื่อให้ว่า เยซู ตามที่ทูตสวรรค์บอก
หล่นหล่นหล่น
ขณะนั้น ในเวลากลางคืนณท้องทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บ มีคนเลี้ยงแกะกำลังนั่งผิงไฟเพื่อความอบอุ่น และเฝ้าดูแลฝูงแกะของพวกเขาอยู่
พวกเจ้าว่าไหมคืนนี้มันช่างหนาวจริงๆหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเลยนี่เฮ้ย
แถมคืนนี้ดวงดาวก็สวยมากเลยทีเดียว แต่เอ พวกเจ้าลองดูสิ ดาวดวงนั้นน่ะข้าว่ามันสว่าง สวยงามกว่าทุกดวงเลยนะ
เฮ้ย เขาว่าพวกเจ้าหยุดพูดแล้วมาช่วยกันหาไม้เพิ่มดีกว่าไหม และเนี่ยไฟมันจะดับอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก็หนาวตายกันพอดีหรอก
ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ ในทันใดนั้นเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้า ก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา
เฮ้ยพวกเจ้าดูนั่นสิใครน่ะอย่าเข้ามาข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วทำอะไรพวกข้าเลย
อย่ากลัวเลย เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า นำข่าวดีมาบอกแก่พวกท่าน คืนนี้ที่เบธเลเฮม พระผู้ช่วยให้รอดของท่าน คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า มาประสูติเพื่อพวกท่านแล้ว
โอ้ แล้วพวกเราจะไปตามหาท่านผู้นั้นได้ที่ไหนเล่า
นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน ท่านจะพบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า
ทันใดนั้น ทูตสวรรค์อีกจำนวนมากปรากฏมาสมทบ กับทูตสวรรค์องค์นั้น ขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า
เชิญพวกเราทั้งหลายมาไหว้ท่านพร้อมชุพบาและฝูงเทวา เชิญบรรเลงเพลงร้องให้ก้องลั่นสำเนียงสนั่นถึงชั้นเมฆา